กลับมาใน Mod Fusion วันนี้นะครับเรามาดูพืชตัวนี้ก่อนเจ้าตอไม้ที่เป็นไฟนะครับแล้วก็มีตัวที่เป็นตัวกระโดดทับอยู่ข้างบนแน่นอนตอไม้แล้วก็พลิกให้กลายเป็นสีแดง แล้วก็ตัวนี้อยู่ข้างบน3ตัวนี้แน่นอนแต่จะมีตัวอื่นเพิ่มหรือเปล่า แต่ซอมบี้กำลังมา อ๋อยิงผ่านแล้วเป็นแบบนี้โอ้ spawn ด้วยเหรอ ยิงออกมาเป็นแบบนี้พอผ่านไฟ แสดงว่ามันแรงกว่าเชอรี่ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ spawn ตัวนี้ออกมา จนกว่าซอมบี้จะเดินมาเขาก็จะทับไป ลองขยับได้ไหมแล้วก็วางอันนี้ที่ shooter ถ้ายิงปกติจะเป็นแบบนี้ไหม กลายเป็นไฟธรรมดา ต้องเป็นเชอรี่ถึงจะยิงแบบนี้แต่ว่า spawn เหมือนกันครับโอเคทีนี้ เรามาดูสูตรการผสมสูตรรวม เติมปุ๋ยก็ปกติเอาตอไม้ไฟมาแล้วก็พริก ฮะแล้วก็ตัวนี้ไปวางได้ไหม ไม่ได้ถ้าวางก่อนแล้วก็หยิบไปวางก็ไม่ใช่ อาจจะต้องเอาพริกมาวางตรงนี้อีกตัวหนึ่ง พริกมาอันนี้ เป็นพริกแล้วก็หยิบมาวาง ก็ยังไม่ใช่ครับ วางยังไงเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง หรือว่าตอไม้ อันนี้วางอันนี้ มันต้องมีตัวอื่นอีกอะ เชอรี่เหรอ ไม่ใช่ มันต้องมีตัวอื่นอีกถึงจะวางเข้าไปได้ อันนี้กับอันนี้ ไม่ได้อันนี้รวมกับอะไรได้บ้างอะ โอ้เดี๋ยวนะทำไมกลายเป็นตอไม้3อันอ๋อผมเอานี้ไปรวมเมื่อกี้แต่อันนี้มันมีแค่หน้าเดียว มีแค่หน้าเดียวแล้วก็หน้าไม่เหมือนกันด้วย อาจจะต้องใช้พริกอันหนึ่งหรือเปล่า อ๋อนี่ไง แล้วก็ เรียบร้อยครับใช้พริกทั้งหมด3อัน รวมให้ตอไม้2อันก่อนแล้วก็รวมกับอันนี้ โอเคส่วน Gatling ก็ Gatling เชอรี่ไปใช้ได้ไหม ไม่ต้องเป็นร่างนี้ เอามาลองดูสิ โอ้ไม่เหมือนกันอีก เนี่ยหัวใจปกตินะฮะถ้าเกิดผ่านไฟธรรมดาไม่แรงขึ้น แต่อันนี้คือเป็น Gatling เชอรี่แบบปกติที่ยิงผ่านอันนี้ กลายมาเป็นหัวใจที่ติดไฟ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง Gatling เชอรี่นี้รวมยังไงแล้วนะ อันนี้ลืมจริงๆต้องใช้เชอรี่ อันนี้ก่อนใช่ไหม1เชอรี่อันหนึ่ง โอเคเป็นตัวนี้แล้วก็ เราใช้ Gatling เชอรี่รวมกับอันนี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ใช่โอเค อันนี้ก็เชอรี่มา แล้วก็อันนี้ไปรวมอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ข้างบนมารวมอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็จะกลายเป็น Gatling เชอรี่ปกติ แล้วก็เป็น Gatling เชอรี่ร่างซูเปอร์คนละอันกันนะฮะส่วนอันนี้เนี่ยใช้พริกไปก่อนอันหนึ่ง แล้วก็รอพริกอีกอันหนึ่ง พริกอีกอันหนึ่งแล้วก็หยิบอันนี้มาวาง เรียบร้อย โอเค โอ้ OP มากอันนี้กระโดดทับติดไฟโดนทุกตัวที่อยู่ในแถว แต่ตัวลอยไม่โดนใช่ไหม โอเคครับเรียบร้อย ต่อไปคืออันนี้ที่ยังไม่ได้ใช้ มีดูมชูม มีน่าจะมีน้ำแข็ง จริงๆตัวใหม่กับตัวเก่าไม่รู้รวมกันได้หรือเปล่านะฮะตัวที่เพิ่งมาใหม่ 4-5 ตัวนี้ คือตัวนี้เนี่ยเป็นเจ้าเห็ดที่ปล่อยพิษรอบทิศทาง9ช่องนะฮะแต่พิษน่าจะมีความแรงมากขึ้น ดูจากสีน้ำแข็งเนี่ยแน่นอนตัวหนึ่งต้องมี ตัวตั้งต้นก็ต้องเป็นตัวนี้ อะวางพื้นไม่ได้เหรอ เฮ้ย ทำไมวางไม่ได้อะ ต้องวางบนฐานเหรอ หรือว่าต้องวางตรงนี้ก่อน อ๋อต้องวางตรงเมื่อกี้ก่อนทำไมอ่ะ แล้วก็น้ำแข็งไหม ใช่เป็นอันนี้ก่อนครับแล้วก็ดูมชูมไหม ไม่ได้ หรือไม่ก็เป็นตัวนี้กับดูมชูม กลายไหมกลายเป็นตัวนี้แล้วก็ ไม่ได้ เนี่ยตัวนี้วางเองไม่ได้ครับน่าจะเป็นน้ำแข็งกับดูมชูมแล้วก็เอามาใส่อันนี้ เนี่ยปล่อยพิษที่แรงขึ้นนะฮะ เป็นพิษจากเห็ดดูมชูม แรงมาก น้ำแข็ง กับดูมชูมแล้วก็หยิบ ไม่ได้แฮะ ไม่ได้แสดงว่าดูมชูมกับอย่างอื่นก่อน มันมีอะไรที่ ไม่เหมือนอันอื่นไหม อันนี้อันนี้อันนี้ แมวน้ำแมวน้ำ เฮ้ยข้างล่างข้างล่างอันนี้มา เรือมาเรือมา อ๋อตัวนี้ก่อนใช่ไหม โอเครู้แล้ว <laughs> โอเคโอเค มันต้องเป็นเห็ดตัวนี้ เห็ดตัวนี้รวมกับน้ำแข็งใช่ไหม แล้วก็โอเคแล้วก็ดูมชุมใส่อันนี้ แล้วก็อันนี้คือรอน้ำแข็งอันหนึ่ง น้ำแข็งมากลายเป็นแบบนี้แล้วก็ตัวนี้รวมกับตัวนี้โอเคครับ โอ้โหคือตอนที่กระพริบนี่คือ โจมตีไม่ได้โอ้เลือดเยอะอยู่นะตัวนี้โดนยิงไปแล้วยังไม่หายแสดงว่าทนอยู่ damage แรง ใช้ได้อยู่ฮะ ข้างล่างหน่อยสิมองไม่เห็น slow ได้โดนพิษแรง เดินช้ามากโอเคครับเรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่ง มาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวใหม่ มีมาให้เรียบร้อยโอ้โหทั้งแถวเลยเหรอ เป็นพืชที่ตัวใหม่แน่นอนต้องใช้ตัวใหม่อันนี้เจ้ากระเทียมนะครับ กระเทียมร่าง Super กระเทียมร่าง Super อ๋อมีอันนี้มาให้อยู่แล้วเหรออ๋ออย่าบอกนะว่าวางทั้งแถวเป็นด่านวางทั้งแถว กดแล้ววางให้ทั้งแถวเลย นี่วางปุ๊บทั้งแถวเลยครับเริ่มจากตัวนี้ แล้วก็อันนี้ไหม แล้วก็อันนี้ไหม กลายเป็นแบบนี้อ๋อนี่กระถางกระเทียมไหม กระเทียมไม่ใช่ข้าวโพด ไม่ใช่กระหล่ำ ไม่ใช่ โอ้โอ้โอ้ อ๋อมันแรงขึ้นแน่เลยครับ อันนี้มาอยู่ข้างหน้ามาอันนี้ไปก่อน มันแรงขึ้นแน่เลยเด้งเด้งมาอีกโอ้โหเด้งได้2อัน ด้านนู้นด้านนู้น โอ้โห โอ้โห <laughs> แล้วก็ขวางอยู่งี้เลยเนี่ย กระเทียมไหม เป็นกระเทียมผลักไปเอามารวมกับอันนี้ไม่ได้ ข้าวโพดเป็นกระถาง กระหล่ำไม่ได้ แตงโมไม่ได้อันนี้อีกอันหนึ่งไม่ใช่ กระถางมาใหม่แป๊บหนึ่ง มันน่าจะเป็นอันอื่น อันนี้ไปแล้วก็ ข้าวโพดนะฮะกระเทียม รวมไม่ได้เดี๋ยวนะแตงโม บางทีก็มาเยอะเกินไปนะซอมบี้ พังหมด โอ้ตัวเชอรี่น่าเบื่อมาก ตามมาทุกด่านเลย อันนี้กับ ข้าวโพดใช่ไหมข้าวโพดกระเทียม ถ้าเป็นข้าวโพดรวมกับกระเทียมไม่ได้ ไม่ได้สนใจอย่างอื่นแล้วฮะตอนนี้รวมพืชก่อนครับ ด่านมันวุ่นวายเกิน มันรวมไม่ได้ <laughs> มันรวมไม่ได้เลย แกะไม่ออกอันนี้ดูไม่ออกจริงๆผมไปดูมาเมื่อกี้ มันมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ด้วย ที่ใช้ในการรวมพืชอันนี้ ต้องใช้อันนี้รวมกับอันนี้ก่อนตัวแรกแล้วก็ กระเทียมมา เนี่ยกระเทียมลากมาผสมไม่ได้มันต้องเอานี่ไงกด Q เหรอ แป๊บนึงนะ กด Q อ๋อ แล้วมันคืออะไรอ่ะแล้วมันคืออะไร <laughs> เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งรีบมาให้พวกนาย อันนี้กับอันนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้อันนี้ แล้วก็กับกระหล่ำอีกอันหนึ่งนะฮะแล้วก็อันนี้มารวมกับอันนี้นี่ไงโอ้โห มันต้องใช้อันนี้ด้วย เอาใหม่ ใช้อันนี้นะครับวางแล้วก็ เจ้าดอกอันนี้มาวางอีกทีหนึ่งอีกอันหนึ่งคืออันนี้ กับกระหล่ำวางได้อ่ะฮะกด Q นะฮะเพื่อทำให้อันนี้กลายเป็นสีทองแล้วก็หยิบกระเทียมมาวาง แล้วก็เอาอันที่รวมกับกระหล่ำมารวมอีกทีหนึ่งจึงกลายเป็นตัวนี้ วุ่นวายมาก แถมไม่ค่อยเก่งด้วยอ่ะธรรมดามากตัวนี้ ด่านนี้อาจจะต้องใช้พวก chopper อะไรมาช่วยนะฮะ ไม่ไหวครับซอมบี้เยอะมาก เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย มาสิพวกนาย มากันเยอะมาก ตัวโยนไปตัวโยนข้างหลัง แล้วก็เนย โอเคแล้วก็กระเทียมกับ อะไรนะ ลืมสูตรรวมมันเยอะเกินอันนี้ใช่ไหมรวมกับอันนี้ใช่ กระเทียมกับแตงโม ข้างหน้าพอหรือยังยังเอาอีก เยอะๆเลย chomper เชอรี่เนี่ย โอ้โหกระถาง พัง chomper มา แล้วก็วอลนัท อันนี้มาอีกโอ้โหมันพังเร็วมากเลยยังวางไม่เสร็จเลย เชอรี่มา chomper โอ้ยเต็มไปหมดเลย chomper เชอรี่โอเคครับแล้วก็ chomper โอ้วางไม่ทัน <laughs> วางปุ๊บโดนปั๊บ วอลนัท กับอันนี้ ยังดีที่รับมือไหวอยู่นะ ฮะ เชอรี่โอเค แล้วก็ อันนี้วางอีก pea shooter วอลนัท chomper โอ้โหตุ้มตามตุ้มตามไม่ทันได้รวม อันนี้ตัวนี้รวมไม่อยู่ ข้างหลังก็โยนไปโยนไป อันนี้แตงโมได้อีกไหมไม่ได้ อันนี้ต้องแยกอันโอเค ฮะ โอ้โห ตัวระเบิดอย่างเยอะ แล้วก็ กระถางวางอันนี้ pea shooter วอลนัท อันนี้รวมกับอันนี้ได้ โอเคครับ ได้พักบ้างอันนี้ เชอรี่ แล้วก็อันนี้รวมกับอันนี้ ไม่ทันครับโดนเหยียบก่อน pea shooter แล้วก็อันนี้ วางได้อีกไหม อันนี้ กับเชอรี่รอแป๊บหนึ่งอ๋อผ่านแล้วโอเค <laughs> คลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ